ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่สามมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปของทางช่องนะครับ ครับกับพบพ้อกันทุกเช้าครับพี่น้องครับสำหรับเช้านี้ ก็มีงัวมาแบ่งพี่น้องเป็นงัวราคาบ่แพงแล้วก็ส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตร บริการเก็บเงินปลายทางเด้อครับพี่น้องครับไกลก็สองร้อยกิโลเมตรก็ส่งครับพี่น้องครับปกติก็จะส่งทั่วประเทศแหละครับพี่น้องครับอ่าถ้ามันไกลกันหลายก็ต้องมีค่าน้ำมันเพิ่มด้วยครับพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวผมสิอธิบายพอสังเขปเลยครับเอาโคมแรกนี่ก่อนครับเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองนะครับแม่สูงร้อยสามสิบแน่ลูกสาวอายุสามเดือนบวกได้ครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่น อ่าแม่เพิ่นที่หูแบงแน่หน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่า ของน้ำหมกจากแต่ได้น้อยๆครับพี่น้องครับ ไปลูกไปยางไป ไป นี่ครับ นะครับหูแบงน้อยหนึ่งครับแต่ว่าบ่มีผลยังนะครับแต่ว่าก็ ต้องแจ้ง ให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบครับ อ่าสำหรับราคาขายนะครับเอาไปแชร์หนึ่งหมื่นหกพันบาทนะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับ นี่พ่อเลี้ยงเด้อครับพี่น้อง นี่แม่ลูกเมียแม่ก็ยังสดๆอยู่ครับ แม่แม่ไทยกลางบ้านเฮาครับ ผูกลามได้เชียงเชียงเด้อครับพี่น้องครับ อ่า วันนี้เมืองโคมนี่ครับเป็นแม่ลูกผูงว่าลูกแรกครับแม่ร้อย อ่าสามสิบบวกเช่นกันครับลูกชายอยู่เดือนกว่า นี่ครับตัวแม่โบดครบเครื่อง หน้าเขาดี ครับเมืองชัดๆครับพี่น้องครับ อ่า นี่ครับตัวลูกไส้เพิ่นครับ สำหรับคมนี่เอาไปแค่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทพ่อครับพี่น้องครับ ลูกไส้อยู่เดือนกว่าครับเอาไปแค่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทพ่อได้ครับพี่น้องครับ วันนี้ ถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากยกอ่าโคมแม่ลูกเมียกับแม่ลูกผู้ใส่กันครับพี่น้องครับ อ่า เอาไปในราคา แค่สองหมื่นแปดพันบาทได้ครับพี่น้องครับ ถ้ายกซี่โตได้ครับแม่ลูกผู้กับแม่ลูกเมียสองหมื่นแปดพันบาทฟังบ่ผิดครับพี่น้องครับ สนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมเก้าไว้ข้างต้นนะครับพี่น้องครับ ครับวันนี้มาเมืองอ่า ชุดสามโตครับพี่น้องครับประกอบด้วย อ่าแม่ลูกเมียงัวลูกแรก แม่กับบ่สูงหลายเด้อแม่ร้อยยี่สิบบวกนะครับแม่เป็นงัวไทยนะครับพี่น้องครับนี่ครับลูกแรก มันสวดทรงองค์เดียวแม่เพิ่น นี่ครับลูกไล่แฟนซี่นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ พร้อมกับแม่แยกลูกตัวนี้ครับพี่น้องครับไปลูกไป นี่ครับตัวยางเข้าไปในคอกนี่ครับ อันนี้เป็นแม่แยกลูกผสมแล้วเอาไปรุ่นท้องเอาเด้อครับพี่น้องครับอ่าสำหรับสามตัวนี้ มองขายเด้อครับพี่น้องครับ เอาไป สองหมื่นบาทเพียงเพียงพ่อครับพี่น้องครับ นี่ครับท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้เด้อครับพี่น้องครับ กฎกติกาทางข้อก็เช่นเดิมนะครับพี่น้องครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับ มักอีหลีก็จงโทรมาเด้อครับ ถ้าว่ามักก็แชร์บอกผ่านเด้อครับหรือท่านสิยกเหมือนนี่ก็ได้เด้อครับพี่น้องครับอ่ามีราคายกให้ไปตั้งฝูงอยู่ครับพี่น้องครับ สนใจสิยกสิแยกก็โทรมาหาผมได้ครับพี่น้องครับ รับรองบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องครับ นี่ครับรับรองบ่ผิดหวังแน่นอน ขออย่างเดียวให้ความจริงใจซึ่งกันและกันนะครับอ่า อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันครับพี่น้องครับมั่นใจว่าซื้อได้ก็จงโทรมาเด้อครับพี่น้องครับ พอทั้งเฮาเป็นงัวส่งฟรีฮอดบ้านฮอดซองก็จงเก็บเงินให้เห็นใจทั้งเฮานำเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับมึงชัดๆครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ